อยากทำคอนเทนต์ให้ปัง เล่าเรื่องให้คนหยุดดู นี่คือคอร์สเรียนฟรีที่จะปลุกพลังคอนเทนต์ในตัวคุณ เล่าเฟสติวัลไทยให้โลกอิน Spark Lab The Art of Influencing เรียนกับตัวจริงแห่งวงการ 3 คลาสสุดเข้มข้นที่คุณไม่ควรพลาด คลาสที่ 1 Passport to Storytelling กับ บาส Go Went Go กับเทคนิคเล่าเรื่องให้คนอยากท่องโลก
เรามีเป้าหมายเหมือนกันนะ คือเราก็คิดว่าทำยังไงครับ ให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยได้ประโยชน์และได้ความรู้สึกที่แบบเหมือนไปเที่ยวกับเราจริงๆฮะ
คลาสที่ 2 What Brands Want กับป้อมบุญเพิ่ม รู้ลึกเบื้องหลังงานเฟสติวัลระดับโลก และมุมมองอินฟลูที่แบรนด์อยากร่วมงานด้วย
ไปพูดต่อให้เราเรื่องของตัวคอนเทนต์ต่างๆ ที่เราอยากจะนำเสนออาทิเช่นเป็น DNA ของเมือง เราผ่านทางอินฟลูเอนเซอร์ได้
คลาสที่ 3 From Identity to Community กับ Dart Yes I am Dart เปลี่ยนผู้ติดตามให้กลายเป็น Community ที่อินไปกับทุกเรื่องที่คุณเล่า
โอเค ทีนี้เนี่ยเราอยากจะมี community ที่เหนียวแน่นเนี่ยการสร้างคอนเทนต์อย่างเดียวมันไม่พอครับ มันต้องมีสิ่งนี้ด้วย
เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เรียนจบพร้อมต่อยอดสู่เวที Spark Challenge Influencer Competition เวทีเฟ้นหาสุดยอดอินฟลูเอนเซอร์จาก 5 ภูมิภาคทั่วไทย ลุ้นเงินรางวัลกว่า 100,000 บาท พร้อมโอกาสสร้างคอนเทนต์ให้คนทั่วโลกอยากมาสัมผัสเทศกาลไทยไปกับคุณ อย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือ สมัครเรียนและประกวดฟรี สแกน QR Code ได้เลย